สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ตอนนี้
เอาพี่
ผู้ใหญ่แล้วก็แม่ผู้ใหญ่ได้นำกับข้าวมาส่งให้ YouTube แล้วก็ช่างพญานาคแล้วนะคะ
บ่วงก็ไปเอาที่เฮือนเฮา โอ้นี่ไงเขามีบ่วงอยู่ มันกินน้ำร้อนเลยไหม
อันนี้ก็มีของหวานนะคะ นี่หม้อสองหม้อใหญ่ๆเลยค่ะ
อ้าวพี่นากินของหวานด้วยเหรออยากชิม ไทยผสมอีสานอยากชิมว่ามันอร่อยไหม
แล้วก็มีน้ำพริก เห็ดฟางนะคะ อันนี
บ่ว้งก็มาเอาที่บ้านเรา นั่นแหละไทยผสมอีสานเลย
แล้วก็มี
บ่วงมันต่อย
ต้มไก่นะคะ สองหม้อใหญ่เลยค่ะ
กล้องเน็ตเวิร์กทำงานอยู่ไหมลูก
อันนี้แล้วก็อันนี้นะคะ
กล้องพี่ดูแน่
แล้วก็มี
พี่นามา พี่นาทิ้งไว้เหรอทิ้งเอฟ
ปิ้งไก่นะคะนี่ปิ้งไก่ปิ้งปลาดุกค่ะ
ซีไว้นู่น
สองถาดเลยค่ะ
ไม่มาทาเผือ เอาเมย์ก็มาทา
กลับไปอยู่หลานดีกว่า
เออไปไป
นี่แล้วก็ปลาดุกอีกนะคะหนึ่งถาดใหญ่เลยนะคะนี่
เอานี่กระเป๋านี่ เมย์ก็เราตักอันนี้ซอยผู้ใหญ่ก่อนตักข้าวต้มของหวานของเมย์
ปิ้งปลาดุก แล้วก็มีข้าวนะคะสองกระติกนะคะนี่ มีข้าวด้วยค่ะ
ก็แรกมีอะไรกินบ้าง เอามาถ้วยพูดเนาะพี่ใหญ่เอามาค่อยเอาตักของหวานเธอเตรียมไว้นี่
อันนี้ก็ดูบรรยากาศนะคะ
ถ้วยของหวานเด้อ
แล้วก็เอามาหน่อยน้องต้อม
อะไรคะ
เอาขนมมาทางนี้ด้วย
เอาของคุณพี่บอกคะ
จ้า อันนี้ก็ใช่นะไม่ค่ะ
คิดว่าเอามาขาย
อันนี้ก็ใช่เลยนะคะ
ยังค่ะลูกรอถ่ายคลิปก่อนนะคะสักครู่นะคะ
อันนี้ก็ขนมนะคะ อันนี้ก็ขนม
รอแม่ผู้ใหญ่ถ่ายคลิปก่อนเนาะรอให้พวก YouTube มาถ่ายคลิปก่อนนะคะ
อันนี้ก็ขนมสังขยานะคะ แล้วก็เป็นวุ้น แล้วก็มีขนมแบบ อะไรก็ไม่ อันแบบ อันนี้ก็เป็นข้าวหม้อแกงก็มีนะคะ
จ้าค่ะขอถ่ายคลิปก่อน
เยอะแยะเลยล่ะค่ะ วันนี้มีเอฟซีจาก
มึงเนี่ยค่อยเตรียมไว้นะได้คุยก่อนนะ
เยอรมนีนะคะ ก็คุณป้าต้อยสมคิดแสงทองนะคะ เป็นผู้ที่สั่งให้เราทำกับข้าวมาให้ยูทูบเบอร์แล้วก็ช่างที่ทำพญานาคแล้วก็แม่ค้าแถวนี้นะคะ
แม่ค้า
วันนี้จะได้รับประทานอย่างอร่อยอร่อยแล้วก็อิ่มหนำสำราญเลยล่ะค่ะ ขอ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 บคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์กดติดตามให้ช่องผู้ใหญ่นิ่มกกอกนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ตากู